สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน แบบฝึกทักษะบูรณาการ หน่วยการสื่อสาร สัปดาห์ที่ 37 ชั้นอนุบาล2/1ค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูก็มีสมุดแบบฝึกเขียน ให้เด็กๆไปฝึกเขียนที่บ้านด้วยกัน2เล่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูสมุดแบบฝึกเขียนวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ หน้านี้นะคะให้เด็กๆเขียนเป็นวันจันทร์ที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ให้เด็กๆโยงเส้นคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ตรงกับรูปภาพนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นะคะ มาดูคำศัพท์ตัวแรกค่ะ hair แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ hair แปลว่าเส้นผมใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากเส้นมาหาภาพเส้นผมเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะคำว่า finger finger แปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ แปลว่านิ้วนะคะ เด็กๆก็โยงมาหาภาพนิ้วนะคะ นี่ก็คือภาพนี้ค่ะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุลของตัวเอง และเด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ให้เด็กๆเขียนเป็นวันอังคารที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ เรามาดูรูปภาพแรกค่ะ เป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นรูปเสือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเขียนคำศัพท์คำว่าเสือนะคะ นั่นก็คือคำว่า tiger เสือนะคะ เด็กๆก็เขียน2ครั้งแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปที่2นะคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปยางลบใช่ไหมคะ เด็กๆเขาเขียนไปเลยค่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า eraser eraser แปลว่ายางลบนะคะคำที่3ค่ะ เป็นรูปภาพของกระต่ายใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ไปเลยค่ะคำว่า rabbit กระต่ายนะคะ ภาพที่4ค่ะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปลิงใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ไปเลยค่ะคำว่า monkey monkey แปลว่าลิงนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพที่5 เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปร่มนั่นเอง เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ไปเลยค่ะคำว่า umbrella umbrella แปลว่าร่มนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่6 เป็นรูปโคมไฟใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนคำศัพท์ไปเลยค่ะคำว่า lamp lamp โคมไฟ ต่อไปค่ะ เป็นภาพที่7นะคะ เป็นรูปเรือยอชต์ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนไปเลยค่ะคำศัพท์คำว่า yacht yacht นะคะ เรือยอชต์ต่อไปค่ะ เป็นภาพสุดท้ายนั่นก็คือภาพว่าวเด็กๆเขียนคำศัพท์ไปเลยค่ะคำว่า kite ว่าว kite ว่าวนะคะ K I T E kite ว่าวเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะให้เด็กๆเขียนเป็นวันพุธที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เด็กโยงเส้นคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่าง 2 ข้อแรกนะคะ ส่วนข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ข้อที่ 1 นะคะคำว่า lamp lamp แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ lamp แปลว่าโคมไฟ เด็กๆก็โยงจากคำศัพท์มาหาโคมไฟนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์คำว่า lamp ลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำศัพท์ตัวที่2นะคะ นั่นก็คือคำว่า pencil pencil แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่าดินสอนั่นเอง เด็กๆก็ลากเส้นจากคำศัพท์ไปหาภาพดินสอ แล้วก็เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า pencil ส่วนบรรทัดสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุลของตัวเองนะคะ ให้เรียบร้อย และอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้คุณครูด้วยค่ะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้ให้เด็กๆเขียนเป็นวันพุธที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างภาพแรกนะคะ นั่นก็คือเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เป็นภาพของดินสอนั่นเอง คำศัพท์ของดินสอนั่นก็คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ pencil ใช่ไหมคะ เด็กๆก็มาวงกลมคำศัพท์คำว่า pencil ตรงนี้ค่ะ ส่วนภาพอื่นนะคะ ให้เด็กๆทำเองค่ะ และที่เป็นรูปภาพเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้คุณครูด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนเป็นวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ ให้เด็กๆคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะยังอยู่ในหมวดของ color นะคะ อยู่ในหมวดของสีนั่นเอง คุณครูยกตัวอย่างข้อที่1นะคะคำศัพท์คำว่า gray gray แปลว่าสีอะไรคะเด็กๆ แปลว่าสีเทา เด็กๆก็คัดคำศัพท์ไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ2ครั้ง ส่วนคำศัพท์ข้อที่ 2 3 จนถึงข้อที่ 7 นะคะ ให้เด็กๆคัดเองนะคะ แล้วบรรทัดสุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนเป็นวันศุกร์ที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ค่ะ ให้เด็กโยงเส้นจับคู่ และเติมตัวอักษรที่หายไปให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ส่วนข้อที่ 3 จนถึงข้อที่ 7 ให้เด็กๆทำเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างภาพที่ 1 นะคะ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพหมีใช่ไหมคะ ตุ๊กตาหมีสีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นมาคำว่า brown สีน้ำตาลนะคะ โยงเส้นมาหาคำศัพท์เลย และก็เติมตัว n ลงไปนะคะ จะได้คำศัพท์ที่ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ นั่นก็คือ brown สีน้ำตาล ต่อไปค่ะตัวอย่างนะคะ ภาพที่2เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นรูปส้ม ส้มสีอะไรคะเด็กๆ สีส้มใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นมาหาคำศัพท์คำว่า orange orange สีส้มนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเติมอักษรที่หายไปนั่นก็คือตัว A นะคะคำว่า orange โยงเส้นให้ถูกต้อง บรรทัดสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุล และก็ชั้นอนุบาล2/1ค่ะ เรามาดูแบบฝึกเล่มที่2นะคะ เป็นสมุดฝึกเขียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหน้าแรกนะคะ ให้เด็กๆเขียนเป็นวันจันทร์ที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จงโยงเส้นต่อจุดและระบายสีนะคะ เด็กๆมาลากเส้นต่อจุดนะคะ เริ่มตั้งแต่เลข 1 ไปจนถึงเลขที่ 20 นะคะ เรามาดูนะคะ เมื่อเราต่อจุดแล้วจะเป็นรูปภาพอะไรนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยด้วยนะคะ เรามาเริ่มจากเลข 1 กันค่ะ เลข 1 นะคะ ไป 2 2 ไป 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆก็ลากแล้วก็นับมาด้วยนะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ค่ะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปสิงโตนั่นเอง เด็กๆอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยๆนะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ให้เด็กๆเขียนเป็นวันจันทร์ที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 จงหาผลบวกของเลขจำนวนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 นะคะ ส่วนข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ 10 ลบ 0 นะคะ สมมติว่า ตัวเด็กมีเงินอยู่ 10 บาท ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ เด็กๆไม่ได้ซื้ออะไรเลย เด็กๆจะเหลือตังค์กี่บาทคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก 10 ลบ 0 จะเหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เหลือ 10 ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเลย ก็เงินยังคงเหลือเท่าเดิมนะคะ ก็เขียนเลข 10 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ 10 ลบ 1เด็กมีตังค์อยู่ 10 บาทนะคะ ทำหล่นลงไป 1 บาท จะเหลือตังค์กี่บาทคะ เก่งมากค่ะ เหลือตังค์อยู่ 9 บาทใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลข 9 ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆทำเองนะคะ บรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาล2/1นะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้ให้เด็กๆเขียนเป็นวันอังคารที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเครื่องหมายเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะคุณครูยกตัวอย่างข้อที่1ข้อที่2นะคะเรามาดูข้อที่1ค่ะ10กับ10เป็นยังไงคะ เลข2จำนวนนี้เป็นยังไงคะมีค่าเท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆก็ใส่เครื่องหมายเท่ากันนะคะหรือว่าเท่ากับนั่นเองต่อไปค่ะข้อที่2นะคะ5กับ9 5กับ9เราจะใส่เครื่องหมายอะไรคะมากกว่าหรือน้อยกว่าถูกต้องแล้วค่ะเราต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะนั่นก็คือ5น้อยกว่า9นั่นเอง ส่วนข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ บรรทัดสุดท้ายเขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาล2/1ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะหน้านี้ให้เขียนเป็นวันอังคารที่22เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2565เรามาดูคำสั่งตอนที่1นะคะ จงเขียนจำนวนเลขโดยเรียงจากน้อยไปหามากค่ะ คุณครูยกตัวอย่างข้อแรกนะคะ มีเลขอะไรบ้างคะเด็กๆใช่แล้วค่ะมีเลข3เลข1เลข0และก็เลข2ค่ะเด็กๆสังเกตนะคะว่าเลขตัวไหนที่มีค่าน้อยที่สุดให้เด็กๆเขียนมาก่อนเลยค่ะนั่นก็คือเลข0ถูกแล้วค่ะเอาเลข0มาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมต่อไปค่ะเลขอะไรที่มีค่าน้อยอีกเลข1ใช่ไหมคะเขียนลงไปเลยค่ะแล้วเลขต่อไปค่ะ เลข2ก็มาเขียนในช่องนี้นะคะและเลขสุดท้ายที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือเลข3นั่นเองเด็กๆก็เขียนเลข3ลงไปส่วนเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือเลข0นะคะส่วนข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองค่ะ เรามาดูคำสั่งตอนที่2นะคะให้เด็กๆเขียนจำนวนเลขโดยเรียงจากมากไปหาน้อยค่ะ คุณครูยกตัวอย่างข้อแรกนะคะมีเลขอะไรกันบ้างเอ่ยใช่แล้วค่ะมีเลข19 12เลข0แล้วก็เลข23ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า เลขจำนวนใดที่มีค่ามากที่สุดเราต้องเอามาใส่ในช่องแรกค่ะนั่นก็คือเลขอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือเลข23นั่นเองเด็กๆก็มาเขียนในช่องแรกเลย เลขต่อไปค่ะที่มีค่ามากอีกนั่นก็คือเลข19เด็กๆก็เอามาใส่ในช่องที่2นะคะเลขอะไรอีกคะเด็กๆเลข12ใช่ไหมคะก็มาเขียนในช่องที่3และเลขที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นก็คือเลข0นั่นเองค่ะเด็กๆก็เอาเลข0มาเขียน ลงในช่องสุดท้ายนะคะแล้วก็เลขที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือเลข23ค่ะนะคะส่วนข้อที่เหลืออีก3ข้อให้เด็กๆทำเองนะคะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปค่ะหน้านี้ให้เขียนเป็นวันพุธที่23เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 ให้เด็กเขียนตัวเลขที่นับได้จากรูปภาพนะคะ จากจุดนั่นเอง ตัวอย่างภาพแรกนะคะ นับได้ 3 จุดคุณครูเขียนไปแล้วค่ะ เลข 3 คุณครูยกตัวอย่างภาพที่ 2 นะคะ เด็กๆลองนับดูซิภาพที่ 2 มีจุดกี่จุดคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วค่ะ มีทั้งหมด 12 จุด เด็กๆก็เขียนเลข 12 ลงไปเลย ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆทำเอง และบรรทัดสุดท้าย เขียนชื่อนามสกุลชั้นอนุบาล2/1ค่ะ เรามาดูแบบฝึกหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้ให้เด็กๆเขียนเป็นวันพุธที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ให้เด็กๆเติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเครื่องหมายเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ เป็นเลขอะไรคะเด็กๆ ดูนะคะสองฝั่งเลข 7 กับเลข 7 ใช่ไหมคะ เลข 2 จำนวนนี้มีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ มีจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะ ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายเท่ากันหรือว่าเท่ากับนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ มีเลข 5 กับเลข 0 ใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูนะคะว่า เลขฝั่งไหนนะคะ เลขจำนวนไหนมีค่ามากกว่ากัน เลข 5 หรือว่าเลข 0 ใช่แล้วค่ะ เลข 5 มีค่ามากกว่าเลข 0 เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ แบบนี้นะคะ หันปากกว้างมาหาเลข 5 แล้วก็ก้นแหลมๆทิ่มไปทางเลข 0 นั่นเอง ยกตัวอย่างอีก 2 ข้อนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 3 ค่ะ 0 กับ 0 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ มีจำนวนมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคะ เก่งมากค่ะ ก็คือเครื่องหมายเท่ากันนั่นเอง เพราะว่า 0 2 ข้างนะคะ มีค่าเท่ากับ 0 เท่าเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ 1 กับ 10 นะคะ ดูนะคะ เลข2จำนวนนี้ เลขตัวไหนที่มีค่ามากที่สุด ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือเลข 10 เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าใช่ไหมคะ 1 น้อยกว่า 10 ค่ะแบบนี้ ส่วนข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะ ให้เขียนเป็นวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ให้เติมตัวเลขที่หายไปนะคะ ตั้งแต่เลข 1 จนถึง 100 ค่ะ เรามาดูแถวแรกนะคะ มีเลข 1 เลข 2 ช่องต่อไปจะเป็นเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเลข 3 แล้วก็เลขอะไรคะเด็กๆ เลข 4 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนเลข 4 ลงไปเลย เลข 5 มีแล้วก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ตัวต่อไป ถัดจากเลข 5 นั้นก็คือเลข 6 นั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนเลข 6 ลงไป เลข 7 เลข 8 มีแล้ว 2 ช่องนี้เขียนเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนเลข 9 นะคะ แล้วช่องต่อไปก็เขียนเลข 10 แบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือให้เด็กๆเติมตัวเลขไปเลยนะคะ นับเลขให้ถูกด้วยนะคะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ส่วนรูปภาพให้เด็กๆระบายสีด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็คำศัพท์ภาษาไทยนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ แล้วเด็กๆจะได้อ่านได้ เขียนได้คล่องนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับแบบฝึกทักษะบูรณาการ หน่วยการสื่อสาร สัปดาห์ที่ 37 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมเอ่ย หมั่นทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทบทวนบทเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียนคำศัพท์ทุกวันนะคะ แล้วเด็กๆก็จะอ่านออกเขียนได้คล่องค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ